สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกบน YouTube นะครับ ในช่องอือขึ้นมาแล้วกันนะครับ แล้ว เรามาเล่น PUBG กันเลยดีกว่านะครับ อ่า ตอนนี้เราก็รอเพื่อนเข้านะครับทุกคน อ่าเราเราเข้านะครับ
เดี๋ยวครับพี่
ปิดไมค์ครับพี่น้อง
สี่สิบ
อ้าว
มาละอ้ายมาละอ้าย
ปิดไมค์ยัง ปิดไมค์ยัง
ปิดละปิดละ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ที่ซึ่งเราในนี้ผมจะมาเล่นก็คือ นี่นะครับมูซ่านะครับ one by one นะครับ แล้วเป็นแบบจับคู่อัตโนมัติไหมหรือ โซโล่
test test test
หรือว่าไม่จับ คู่
let's go
อัตโนมัตินะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ
ไปกันสองคนเลย
เราไม่ test แล้วเริ่มเล่นเลย
ได้ได้ได้
นะครับเรามาเจอกันตอนเริ่มเกมเลยดีกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงนะเพราะว่าไอ้ไอ้คลิปหยาบเนี่ยมันควรเป็นแบบเริ่มต้นแบบไงเดี๋ยวเราไปลงบูรันเบดีกว่า บูรันเบบูรันเบลงบูรันเบถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะครับเพราะว่าเรากำลังเจริญเติบโตนะครับเออ
ทำได้ไงวะ
ฮะอะไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ my god
อีซ่าทำไมเริ่มออสแล้ว
นี่ผมใช้หลายอย่างผมใช้ปืนรัวด้วยปืนอะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อ่ะไม่เริ่มจะอะไร
ฮะ
ที่ไม่
ไม่มึงไม่ดีเลยวะไม่ไม่มึงอะ
อ่ะ ไอ้
ไม่มึงไม่ดีเลย
แน่จริงก็โดนเน็ตมาดิโดเน็ตมาซื้อใหม่ใหม่
ดูดิไปทำไมนะครับพี่ดูเด็ดไปทีดูเด็ดไปทีอะไรสักอย่างดีอยู่แล้วอะไรนะ
โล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 
โหโห
โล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 เก้า
ไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินทำไม
เรียนมาใส่หูฟังละ
ไม่มึงมึงกระจอกวะ ห้ามเปิดไมค์นะครับเมาส์โทรศัพท์ดับนะครับ ได้ยินเปล่า
อาชิบหาย
เฮ้ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ชัดไหม อัดคลิปครั้งแรกนะครับอาจจะแบบว่าเกมเยอะหน่อยนะครับก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ไม่ไม่กระจอก
<laughs> เออถ้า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 เรา stream ใน iPad
มันก็จะ
มันก็จะแบบว่าเสียงมันก้องๆครับมันจะไม่เพราะนะครับถ้าเราใส่หูฟังนะครับไมค์มันจะอู้อี้ๆหน่อย
Awesome. Awesome.
เราเลยไม่ใส่นะครับเราเลยต่อเป็นลำโพงเอานะ
Awesome. Awesome.
iPad นะครับ มันเลื่อนดีนะ ยังไงก็ขอฝาก กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะจะได้ มีการมีทำคลิปต่อไป อย่าลืมนะครับไปซื้อ เคสร้านนฤบดีนะครับเคส ไม่ว่า ร้าน เคสบดีนะครับเขาชื่อนฤบดี ชื่อว่าเคสบดีนะซึ่งทำให้ร้านก็ไม่ค่อยมีคนเข้าเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเฟอร์ชันดีกว่า เคสเว้ยผมใช้อะไรเนี่ย เบอร์อะไรอ่ะ
โอ้โอ้
เราจะไม่เปิดไมค์โดยเด็ดขาดนะครับ เออแล้วเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ประสบการณ์ไปนะครับโอ้โหก็จะลมก็จะหมดแล้วนะครับทุกคน
Awesome.
เราจะใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อคลิปดี อ้าว เราใช้อะไรเนี่ยอ้าว
เจ็บเจ็บ
เฮียแม่งโทรศัพท์โอฮีทว่ะร้อนมากเลย อันนี้เราไม่ได้ใช้เรา ใช้
หายแล้ว
อะไรวันอะไร
ไม่ได้ยินหรอเพื่อน
อะไรไม่ได้ยินอะไรได้ยิน โทรศัพท์กุมร้อนเฉยๆใช่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอเวลาแก้ไขอ่ะ
แก้ไขอะไรอ่ะ โอเคครับตอนนี้เหรอ ได้ยินทำไม
ได้ยินละได้ยินละ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
Watch out!
โอ้ยโอ้โห ตรงนู้นนะครับตรงฟาร์มวิลเลจเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะมันชื่ออะไรนะเออถูกละ
เลวิลเลจ เลวิลเลจ
จริงๆนะครับ มือใหม่ไม่หัดเล่นนะครับ อ่าอยู่บ้านอยู่บ้าน
Marked a location.
ถูกแล้วครับเมื่อกี้ อยู่บ้านหลังนี้เลย
ตั้งใจเล่นเลย
เสียงดังมากครับเสียงหูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฟังนะครับ โอ้ยจะต้อง โอ้
Marked a location.
โอเคหนีไปไว้สุดนะ นี่เหรอ ล้อไหม
Marked a location.
ได้จัดการเอง ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ลงนะ ลงนะลงนะ
โอเคโอเค โอ้ เดี๋ยวตรงนี้ครับ
มีระเบิดด้วย
มันเจอระเบิดเข้ามาหาเนี่ย โอ้ยมีคนใช้คำสั้นด้วยคำสั้นอ่ะ โอ้
Watch out! Help!
ตรงนู้นใช่ไหม ระวังเพื่อนระวัง ปืนมันเหมือนปะ เออปาสโมกปาสโมกจะปาสโมก เดี๋ยวดูดูข้างๆก่อน
Help!
เขา
Thank you.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงนะไอ้เชี่ยเดี๋ยวผม
เขาไหนมาร์กหน่อยดิ ตรงนี้ปะ
Marked a location.
ใช่ปะ
เออ แล้วมันก็มาจากด้านล่าง
Thank you.
แบบ จอมันสว่างไม่พอ
ลงนะ
อันนี้ไม่ถนัดเลยว่ะแบบเอาโทรศัพท์มาบนตักโอเค อยู่บนเขามอ สถานีแหละ
Help!
ด้านหลัง
ด้านหน้าไงเพื่อนด้านหน้าไง เห็นแล้วเห็นแล้ว มามามามันอ้อมมามันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
Awesome. Help! Awesome. Thank you.
มันมีคนหนึ่งจะได้ไหมที่มันยิงหลังเราอ่ะ ใช่
Help!
เออมันล้อมมันล้อม
ล้อมมันล้อมมันล้อม
มันมีคนเดียวจะล้อมยังไงวะ
Marked a location. Watch out!
อยู่บนเขานั่นแหละ ล้อมล้อม
เออ ไม่โดนอ่ะ
ตาย
แม่งมันมองไม่เห็นมุมมองมันไม่ค่อยกว้างว่ะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว Yes
Victory belongs to us. We are number one. Awesome.
อ่าโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเจอในตาต่อไปกันเลยนะครับ ดีกูไม่ยกคอมาเปิดด้วยเนี่ย
เจอ
ดีกูไม่ยกคอมาเปิดด้วย
อิสราเอล เราลง
เข้าแฮน คัมบิกกลาส
อุ้มอุ้มส้มไอ้สัส โดนแน่
โอ้โห วงส้มด้วยมีดิ ใช่ปะ
บอกเลย มันขับรถเยอะ
โอ้ยวิ่งกันที่เกลื่อนกลาดครับพี่น้อง อยู่บนหลังคา
ต้องมาลงบนหลังคาด้วยวะ เอ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมี เชาวเชาวเชาวเชา
มามา
แม่งยิงกูเกือบตาย
โอ้โห นะ เรียบร้อย ตรงไหนวะ
อยู่หน้าบ้านแล้วไอ้เหี้ย แล้วอยู่ตามโดนอ่ะ
เอาโอ้ย ลูกสองว่ะ
เห็นป่ะ เออเห็นป่ะ
โดเนทให้เพื่อนคนนี้ด้วยนะครับ โดเนทสัก กี่บาทก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับ ไม่โดเนทก็ไม่เป็นไรนะครับดูเฉยๆดูเฉยๆก็ได้นะครับแต่ก็ ติดตามผมด้วยครับ แค่นั้นนะครับผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วนะครับ ลงนิสด้วยกันลงนิสเนี่ย นะครับก็แบบว่า เพื่อนคนนี้อาจจะได้มีไมค์ชัดก็ได้นะครับแต่ผมก็ไมค์มันก็ชัดอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ชัดอะไรก็บอกกันได้นะครับผมจะได้ปรับนะครับ ถ้าคนดูเลยก็ ความหวังนางน้ำตาลินนะครับ
อ๋อ
เออนะครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ
ไม่ใช่เพื่อนกู ชิบหายแล้ว
แล้ว
มีคนเอ่อ เอ่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็มาเก็บปืนก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลา
I got supplies.
แป๊บหนึ่งนะครับตัดสินคา สิน
I got supplies.
ปึ้ง ครับเดี๋ยว
Watch out!
ไหนครับไหนครับ
คนละเพื่อน แอมแอมหนึ่ง
เออคน คนอะไรครับเนี่ย
Watch out!
อันตรายนะ
หรือบอท เอโซน
Awesome.
ไม่ชัดเลยนะครับ
Thanks.
ไม่ชัดนะครับ เด็กมาอยู่ครับ
Watch out!
เดินลงไปหาข้าวกิน
Marked a location.
อืม
นู่นแหละบ้านชุบนู่น
Marked a location. Watch out!
เข้ามาแล้วแบบโอ้ยยิงยิงกูหนักเลย ในเมืองไหนวะกูแก้แค้นแน่
ในเมืองอ่ะ
เออในเมืองมาในเมือง
Marked a location.
โอเคครับเมื่อกี้นะที่กูเงียบไปไฟล์แม่งเสีย เสียงมันไม่ค่อยเข้านะครับทุกคนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ
ชอบเนี่ยมึงมึง
ผม
บ้านชุบเพื่อนบ้านชุบ
ซุ่มไอ้สัส
ไฟล์แม่งเสียวะ โธ่
ดาดฟ้าเพื่อนดาดฟ้านะกระโดดแล้ว
Watch out!
บ้านชุบนี่แหละ
ทำไมมันเห็นวะ
โอเคโอเคโอเคเห็นละเห็นละเห็นละกูเห็นกูเห็น
Help!
มีอีกเพื่อนเดินให้หน่อยเบอร์สี่เห็นไหมครับ
ชิบหายละชิบหาย
กำลังชุบกันอยู่
Awesome.
อ๋อ นู่นเหรอ
Marked a location. Awesome.
อืม ปืนก็
มีอีกมีอีก
นี่เหรอไม่ใช่เป็นทีมวะเนี่ย
Thank you.
ไหนวะ
แบบนี้เรียกว่าอ้าย
มีเสียงเดินนะ
สควอตไง มันฟูสควอตเหรอ
หลังนี้หลังนี้
Watch out!
เออ อืม อืม
นี่ครับฮัลโหลอยู่บ้านฟังเด็ก
มันขึ้นไปดาดฟ้ายังไงวะเพื่อน
โอ้โหโดดล้มอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
ก็ปีนขึ้นไปไง
โดดล้มอยู่
มันทำยังไงนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันก็ปีนขึ้นไปไง
ยังไงแล้วน่ะ ไม่มีบันไดเลยนะเว้ย
ก็ปีนขึ้นไปแต่พี่ไม่ใช่พี่ต้อง
เออเออเออคนมาแน่เลยมาคนมา หารถก่อนเร็วเลย โบมาเนี่ยโบมาลืม
มาอีกแล้ว
มานี่มานี่มารถคันนี้มานี่มามา
Get in the car.
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเห็นกูเห็นกูแล้วอ่ะโดดดีกว่าขาดจริงจังนี่ขึ้นมาได้แล้ว ทำบั๊กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ กบสักคูณสี่ให้บ้างไหมเจอละไม่ต้องแล้วเพื่อน
มีมีแค่คุณสี่
มีคูณสี่เพื่อนเจอละในในกระเป๋า เอ้ น่าสงสัยนะบ้านหลังนั้นอะ
Marked a location.
เอ้เพื่อนกำลังไป
ผ่านไปเข้าไป
เฮ้ยเรานอนก่อน
มือมือมืออย่างเสียง
ไปไปในไปตรงไอ้ที่มีคนเยอะๆไหมไอ้ตรงไหนวะ อืมทุกอย่างมันก็โดนกินหมดแล้วอ่ะ เหลือตรงที่เราอยู่นี่แหละ
เชี่ยมือตรงนี้ไม่คนเอานี่เลย
ไม่มีคนใช้ปืนด้วยเนี่ย ร้อยเห็นแล้ว
เกาะสามเพื่อน
มาจาก ตรงนี้
Watch out!
เอางั้นเอ้ยเราของเราอยู่แถวนี้แหละ
Marked a location.
ของเราเรา ตรงนั้นนะโซนเพื่อนให้เราปลอดภัยอย่ามายุ่งกับโซนนี้ เพราะบางคนมันอาจจะมารอบทิศไงตั้ง เอตั้งเจ็ดคนหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
Marked a location.
ทีม สองทีมอะ หรือไม่ก็
อ๋อ
ตรงไหนเพื่อนมาร์กหน่อย
มีสกอตสกอตอยู่ตรงนู้นเออเพื่อนเราจัดการไปแล้ว
แม่งเพื่อนแม่งเก่งกว่า
โคตรแบกอ่ะ แบกแบกก็โง่ๆเขาพูดได้ โคตรโคตรเจ๋งเลย
ใช่ไหมมันยังมีมันยังเหลืออยู่ อ้าวกูว่าบ้านหลังนั้นอะ
นู่น ตรงนู่นเนี่ย
ตรงไหน
นี่ตรงนู้น
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
Marked a location.
มาเนี่ยมาเนี่ย
Marked a location.
มันกำลังมามันกำลังมา กูอยากเข้าไปบวกมากเลยวะ เออตกเขา
ระวังตาย นั่น
คูณสิ อย่า
ระวังนะระวัง
โอ้
เหี้ย
มาหน่อยดิ
ระวังระวังระวัง นั่นไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้ว
Marked a location.
ตรงนี้ก็มี
เหี้ยมันคือมันจะยิงกูเว้ยมึงมึงมึง มึงก็ค่อยอ้อมไปอ่ะ
เฮีย
Help!
เชี่ยมงโดนจากตรงไหนวะนะ
มันมันล้อมเราเว้ย ตรงนู้นก็ มี
Watch out!
มึงมึงมาหากูก่อน
หาไม่ได้เหี้ยหา
เฮ้ยเพื่อนปลาสมุกให้แล้ว มันล้อมเราไว้ตรงนี้ก็มี
Watch out! Thank you. Help! Watch out! Help!
โอ้สัตว์ เมาส์พัน
Watch out!
คนท้ายแหก
แม่งเล่นบน iPad มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมันมันก็แบบมันก็แค่ไปอ่ะ
Awesome.
เชี่ย
Awesome.
อ่าบวกสิบสามว่ะเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บวกสิบสามครับเพื่อน บวกสิบสาม บวกสิบสาม อ่า
เอาละ
อ่า อะไร เอาละอะไร
เล่นต่องั้นเนี่ย
ใช่สิ แต่อาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บอกขอบคุณหน่อย
กูเหนื่อยละ
โอเค ขอบคุณครับ